สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนแม่ลูกก็จะมา
เล่นเกม Roblox กัน
โดยที่แม่เล่นเกม Roblox ไม่เป็นนะคะ แล้ววันนี้มีนาจะพาแม่มาเล่นเกม Roblox โดยการ สอนแม่เล่นเกม Roblox ค่ะ
ตอนแม่เล่นด้วย
เรามาดูกันว่า แม่จะเล่นเกม Roblox ได้ยังไงอะ <laughs> เพราะรู้เลยว่าตัวเองเพราะแม่เป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่นเกมเนาะ แล้วมีนาก็จะรู้ว่าเวลาที่แม่เล่นเกมก็จะแบบจริงจังมาก แล้วก็พอเล่นไม่ได้ก็จะเริ่มแบบเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรโคตรกากอะ
ไก่ละเล่
<laughs> นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
ไปเล
ไปเล
ย
ย
นี่นะคะ อันนี้คือตัวของแม่นะ อันนี้คือตัวของหนู
อันนี้เรากดบันทึกกันค่ะกดแล้ว
นี่
น่าสนุกมากเลยจ้ะ
นะเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลย เราเนี่ยจะเข้า map ที่มีชื่อว่า
แป๊บนึงนะ
เข้า map ที่มีชื่อว่าแบบ
เล่นไม่เป็น
map ฆาตกรจะเป็น modern อันที่สองนะ
เดี๋ยวเราจะลองเล่นกันเลยเนาะลองเล่นกันเลย
ค่ะแล้วหนูจะส่งลิงก์ไปให้แม่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้ามาหากันเลยหนูส่งอีเมลกันแป๊บนึง
รอแป๊บนึงนะคะ
ความลึกขึ้นนี่แม่ก็จะเข้ามาในเกมเลย
เราต้องอัดหน้าจอไว้ด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะอัดหน้าจอไว้ด้วยนะคะ ทุกคนได้ยินเสียงพวกเราไหมอะเราต้องพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ
เพราะว่าเราต้องพูดเสียงดังไง พูดเสียงดังอย่างเงี้ย ก็จะดังขึ้นดังขึ้นดังขึ้น
เออนี่นะคะ เล่นไม่เป็นเลยอะ
เริ่ม
เริ่มแล้วเหรอ
เริ่มเกม
ฉันต้องวิ่งไง
ไม่เดินแค่ชนแค่เดินชนแค่เดินชนเหรียญ
<laughs> ไอ้จริงๆนะแค่เก็บเหรียญนี่เก็บไม่เป็นเลยค่ะทุกคน
เขาฆ่ากันแล้วเหรอ
ไม่รู้ทำไมเราเดินช้าจังเลยอะ
แม่ไม่ลากไปไม่ลาก
เอาเหรอโอ้ยชนกำแพงอะไรเนี่ย เธอมันดับไปแล้ว
แม่ตายแล้ว
อ้าว <laughs> ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ถึงนาทีตายแล้ว อันนี้เริ่มใหม่ปะเริ่มใหม่ยังไม่เป็นจริงๆนะคะเราเล่นเกมไม่เป็นจริงๆคือแบบเป็นคนที่ไม่ค่อยเล่นเกม แล้วก็เล่นเกมขนาดเกมที่ไม่ต้องใช้สมองมาก เราก็ยังไม่เล่นไม่เป็นนะคะ
ที่เมื่อกี้ปัญญาอ่อนแบบเล่นยังไม่เป็นเลย
ใช่เพราะเราไม่ใช่คอเกมแต่เราเป็นคอซีรีส์นะคะ เราชอบดูหนัง
กำลังเข้าเล่นเกมตอนนี้เราเล่นเกมบ่อยก็เลย
ใช่อันนี้เล่นเกมบ่อยค่ะ เล่นจนแบบเรียกกินข้าวก็ยังไม่กินใช่ไหม <laughs> จริงนะคะ
จริง
ดูสีหน้าหนักเลยอันนี้เราจะได้เริ่มของเรายังไง
ยังเราก็ต้องรอเวลาที่เขากำหนดมาให้ นี่คือ
เอง
ลมพัด
นะคะอันนี้เราจะใช้ลมพัดนะคะ
เพราะ ว่าเราข้างล่างมันจะมีที่กันแมลงสาบมาแล้วพอมันติดกับประตูไงมันก็จะเป็นอย่างนี้
อันนี้คือ <laughs> ตายอีกแลวนะคะอีหยังเนี่ยยังบ่ได้ไปใส่เลยนะคะ
ใจ นะคะแม่เพิ่งเริ่มสอนเองตอนนี้เดี๋ยวเรา
<laughs> มีนาก็เริ่มจะเริ่มแบบรำคาญนะคะไม่รำคาญจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอไม่จริงไม่เชื่อ
จริง จริง จริงไม่รำคาญเลย
นะคะเพราะว่ามีครั้งหนึ่งคือเราไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะเราเล่นเกม Free Fire ใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็เล่นเป็นกลุ่มแล้วมีนาก็ต้องเอาแม่ขึ้นไปอยู่บนรถเพราะว่าแม่เล่นไม่เป็นนะคะยิงไม่ได้ยิงอะไรก็ไม่รู้ยิงท้องฟ้ายิงอะไรก็ไม่รู้นะคะแล้วก็มีนาก็บอกว่าแม่ไม่ต้องเล่นแหละอันนี้มีนาเล่นให้แม่นะมีนาก็บอกแม่ไม่ต้องเล่นแล้วแม่เป็นแม่ขึ้นนั่งบนรถเฉยๆไม่ต้องทำอะไร อันนี้เริ่มได้ยัง
เริ่มแล้ว
ฉันอยู่ไหนอะ
อ้าวยังไม่เริ่ม
อันนี้คือดูคนอื่นเหรอ
ใช่ เดี๋ยวทำมา
เดินชนเดินชนเดินชนกำแพง
แอบได้หนูตายแล้ว
มีนามาเล่นต่อให้แม่
เสื้อม่วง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 
โอ้โห อันนี้มีนาเล่นให้อยู่นะ แอบ ฉันไปยืนแอบอะไรอยู่ตรงนี้อยู่ในห้องน้ำหรืออยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
อยู่ในห้องน้ำ
แล้วฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวก็จะมีคนเดินมายิงฉันตายอยู่ในห้องน้ำแล้วฉันก็จะเป็นศพอยู่ในห้องน้ำ
ใช่มันจะเป็น มีดเนี่ยมีดเขาจะใช้ฆ่าแต่ว่าถ้าเป็นปืนเนี่ยจะใช้คนที่เป็นปืนอ่ะจะมายิงคนที่เป็นฆาตกรคือเขาจะเป็นตำรวจ
อ้าวตาย
ยังไม่ตายจบเกมแล้ว
ฉันชนะเอ้ยชนะแบบไม่รู้เรื่อง
ชนะแล้ว ใช่เพราะเราไม่ได้ยิงเขาไง
นะเพราะเราไม่ได้ยิงเขาใช่
เราแอบได้อย่างเดียว
เราแอบได้อย่างเดียวอันนี้ก็ สนุกดี หรือเปล่าไม่รู้
คือตรงนี้ต้องเคลียร์ภาพออกก่อนเพราะว่าข้อมือเนี่ยจะเต็มแล้ว
โอ้โห วิวดีมากเลยอ่ะทุกคนคือวิวดีมาก
ดูดีมาก
วิวดีมากสวยมากและฉันก็ใส่ชุดสีชมพูที่สวยมาก
ไหน อุ้ยเงินแม่107 บาทแล้ว
อันนี้คือเพิ่งเล่น
ใช่เพิ่งเล่นมันก็จะเก็บแล้ว
เงินคือการเก็บไอ้ตัวกลมๆเหรียญเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
เก็บเหรียญ ใช่ นี่มันก็จะมีแบบเหรียญแบบนี้คือเราต้องมีเหรียญคริสต์มาสด้วยถ้าเราไม่มีเหรียญคริสต์มาสแสดงว่า เหมือนเราจะยังไม่ได้ skin แบบ skin
Skin แบบ อะไรก็ไม่รู้เริ่มแล้วค่ะไปแล้ว
หิมะนะคะ skin หิมะ แม่ตามหนูมาเดี๋ยวหนูพาแอบ
ไหนนี่เหรอ นี่เหรอไปตรงไหนอะ ไหนอะปีนไม่เป็นปีนยังไงไปไหนล่ะเข้าไปในหลืบในซ่อง กระโดดยังไงเนี่ย ตึ้งตึ้งฉันกระโดดไม่ได้ กระโดดไปไหนเนี่ยอ่ะกระโดดอ่ะกระโดดไปกระโดดไป
กระโดดไม่เป็น โอเค มีคนอยู่ตรงนี้
นี่คือต้องไปแอบแล้วมีนาก็เป็นคนเอาไปแอบให้เพราะว่าแอบไม่เป็น
โอเคก็เนียนอยู่นี้
เนียนอยู่
นี่แม่ก็อยู่ตรงนี้หนูก็นั่งอยู่ตรงนี้
ไปยืนแอบในฝา
แป๊บนึงนะจ๊ะ รู้ว่า
รู้สึกว่าแม่ไม่ได้เล่นเลยใช่ไหมคะทุกคนแม่คือ กดกดตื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 ดนิดหน่อยแล้วนอกนั้นมีนาเป็นคนทำ <laughs>
อ้าวชนะแล้ว ชนะแล้ว
คือ ชนะแบบ
ไม่ต้องยิง
แอบแอบ <laughs> แอบอยู่แล้วก็ชนะนะคะ
แอบอย่างเดียว
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะจบเกมเพียงเท่านี้เนาะถ้าจะยาวกว่านี้
ก
ก็ค็ง
คง
3 วันก็คงไม่จบเนาะเพราะว่าแม่เล่นเกมไม่เป็นจริงๆจะฝึกไป
ใช่
เดี๋ยวจะพยายามฝึกนะคะ แล้วก็ถ้าเล่นเป็นแล้ว เดี๋ยวจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะคะ วันนี้เราสองคนแม่ลูกก็ลาไปก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
จุบุจุบุ
จุ๊บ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 ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบายค่ะ